I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Faily Tumbler นะครับเจ้ามนุษย์ถ้ำตกเขานั่นเองสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือนะครับเป็นเกมที่เราจะต้องทำการเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดจากการตกจากที่สูงนะครับผมเกมนี้นะครับก็จะมาแนวเดียวกับเกม Fairy Break กับ Fairy Rider ที่เราเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะครับเกมแนวนี้รับรองว่าฮากระจายแน่นอนสำหรับเกมนี้จะเป็นไงไปดูกันเลยมาเริ่มมาก็ออกจากถ้ำฟิวณวันวันหนึ่ง ภูเขาสูงโอ้ยหิวไข่เหลือเกิน <laughs> ไข่นกเบลเลอร์เทอร์เจาะเข้าไปเลยเฮ้ยทำไมมันแข็งเหลือเกิน โอ้ยมันเจาะไม่เข้าขนาดนี้ โอ้โหเหนื่อยจริงๆเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมมันสั่นไปหมด โอ้ยภูเขาไฟระเบิดแล้วเนี่ยตายแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ ตกลงมาเรียบร้อย กระเด้งกระดอน <laughs> นี่แหละครับตอนนี้เราต้องทำการเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุด โอ้โหหัวกระแทกขนาดนี้ทำไมไม่ตายโอเคครับสำหรับเกมนี้ก็มีการบังคับซ้ายขวาแล้วก็สามารถกระโดดได้ด้วยนี่ตีลังกาม้วน10ตลบ เอาไปเลย10คะแนนเฮ้ย ตกเขาตายเลยครับ ตกเขามาเป็นรอบที่2 <laughs> มาแล้วครับผมถ้าเรากดปุ่มซ้ายขวาพร้อมกันมันจะเป็นการสปรินต์นี่ม้วน4ตลบ โอ้โห โดนหนามแหลมทิ่มตูดตายอีกแล้ว คราวนี้ต้องอึดให้ได้นานที่สุดโอเคครับสำหรับเกมนี้ก็สามารถ ล่อนได้ด้วยนะครับผม มีเครื่องล่อนด้วยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยน้ำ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 กระเด้งลอยตัว โอ้โหเราต้องรีบลงด้านล่างเดี๋ยวลาวามันจะมาโอเคโอ้โหด้านล่างเป็นน้ำซะด้วยนี่เลยครับอยากเห็นคนไทยบินได้เอ้ยบินดีๆโอ้โห ไอ้โดนลาวาลวกเกรียมเลยครับผม ศพหาไม่เจอด้วยนะ <laughs> คราวนี้แหละเราต้องทำการกระเด้งให้ได้ไกลที่สุดนี่มองเห็นโลกข้างล่างไหมครับ โอเคโอ้โห สูงจริงๆหลังหักไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับมาทางขวาดีกว่า เอ้ยติดต้นไม้เอ้ยเครื่องร่อนเครื่องร่อนอีกแล้วเอาละครับโอ้โหลาวาข้างล่างนี่โคตรอันตรายบอกเลยโอเคครับแหมเรามีเครื่องร่อนแบบนี้ไม่ต้องกลัวโอ้โห แหมพายุลาวาซะด้วย ลงน้ำลงน้ำ เอ้ยเอ้ยดีดีดีไปต่อคุณได้ไปต่อครับผม <laughs> สดชื่น แม่โอ้โหโอ้โหโว้ยน้ำวนน้ำวน เกือบไปแล้วด้านบนนี่แบบว่าเป็นต้นไม้มีหนามเพียบโอ้โหเอาละครับเราจะสามารถรอดไปได้จากที่นี่หรือเปล่า โอเคซ้ายขวาอ้อยกระแทกเฮ้ยเหวเหวนี่ โอเคบินบินบินสิ บิน รอยครับผม โอ้โหด้านล่างอะไรวะเนี่ย พายุสลาตันเฮ้ยลงโอ้ยเกือบตายเฮ้ยนี่แหละเครื่องร่อนเอ้ยอย่าพึ่ง โอเคครับตอนนี้ก็กลับไปที่หน้าหลักกันดีกว่ามาแล้วครับผมโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีการหมุนเอารางวัลซะด้วยนะเกมนี้ก็สามารถเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะครับเก็บตังค์ซื้อก็ได้หรือว่าจะมาทำการเสี่ยงโชคก็ได้นะเราจะใช้200บาทในการเสี่ยงโชคหมุนเลยครับ1 2 3จะได้อะไรเอ่ยได้เสื้อผ้าเถอะนะ ขอเถอะ ขอหน่อยเถอะเอ้ยเอ้ยเสื้อโอ้โหขาดทุนเอ้ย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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยเครื่องบินล่อนปิง โอ้โห Common The Goblin นะครับเป็นเครื่องร่อนชนิดพิเศษโอ้รู้สึกว่าเกมนี้จะมีเครื่องร่อนหลายอย่างด้วยนะ <laughs> แล้วก็แหมมีปีกที่โคตรเท่ปีกค้างคาวก็มานะครับ ปีกพัดก็มีโอ้ นี่มันเครื่องบินนี่หว่าเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันดีกว่าไหนดูสิโอ้โหเสื้อผ้านะครับ Witch Doctor เริ่มไม่ใช่มนุษย์ถ้ำนะครับ <laughs> หน้ากากอีกาดำ <laughs> ไม่ใช่และอันนี้มันขนนกอีกานะครับและนี่ก็คืออะไรเอ่ยเป็นไข่นะครับดูเหมือนว่าเราจะเก็บมาได้พอสมควรพวกนี้ถ้าเราเปิดไข่นี่ก็จะได้ตังค์ออกมานี่เลยเรียบร้อย speed up ได้ไหม speed up 1ชั่วโมงโดยการดูวิดีโอโอ้โหอย่างนี้ก็จัดเลยสิโอเคได้เวลาการเปิดแล้วครับนี่เลยฟักไข่ชึบโอ้โหเงิน50บาทถ้าเราอยากจะได้คูณ2เราต้องทำการดูวิดีโอนี่เลย100บาทแล้วนี่คืออะไรเอ่ยด้านขวานี่เป็นไข่พิเศษเปิดเลยครับของขวัญเสื้อผ้าหน่อยเถอะ โหสุดยอดได้กางเกงอะไรวะเนี่ยสวมใส่เลยนะ เจ้ามนุษย์ถ้ำของเรานี่ดูดีขึ้นเยอะ <laughs> โอ้โหเกมนี้นะครับมีการอัพ stat กันด้วยการเลื่อนซ้ายขวาที่เร็วยิ่งขึ้นเหลือ200บาทเราจะเอามาหมุนอันนี้แล้วกัน <laughs> คราวนี้แหละขอเสื้อผ้าแบบว่าของแรหน่อย เราจะได้อะไรเอ่ยตึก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 โอ้โหเสื้อผ้าระดับสีเขียวเอาสีเขียวเอาสีเขียว นั่นแหละครับ หายากมากขึ้น General Chest สวมใส่เลยสิไหนขอดูหน้าตาของแกหน่อยสิ ดูดีขึ้นเยอะมาเลยครับณภูเขาแห่งหนึ่งปีนเขาในการใส่ชุดที่ดูดีขึ้นแล้วก็ตกลงมาอีกแล้ว ลาวาตามมาอีกแล้วครับ <laughs> มาโอ้โหคราวนี้การเลื่อนซ้ายขวาเราทำได้ดีขึ้น เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่กันนะครับแล้วก็เก็บเครื่องร่อนกันด้วยเฮ้ยเรามาทำการกดแม่เหล็กดีกว่า อืดมาโอ้โหไข่สีม่วงไข่สีม่วงนี่ได้แล้วครับไข่สีม่วงบินก่อน เครื่องร่อนของข้าเครื่องร่อนกอบลิน <laughs> <laughs> บินเข้าไปอย่างนี้ตายสิครับโอ้โห โอเคครับลืมไปเลยว่าหมุนตัวได้ แม่ท่านี้พี่ให้10กะโหลกโอ้โหสวิงลังกาหลัง บินสูงเหลือเกินเอาละครับคูดาวแล้วครับผมเฮ้ยด้านล่างเป็นเหวเป็นเหวเป็นเหวโอ้โหได้อยู่ด้านหน้านั้นสีชมพูมันคืออะไรมันคือเหวไง ลงไปเฉยเลยณภูเขาแห่งหนึ่งขี้เกียจดูแล้ว3รอบ <laughs> โอเคปรัก ปลิวล่อนปลิวล่อนซึบนี่ลังกาหลังโอ้โหผ่านช่องต้นไม้ได้อย่างสวยงามท่านี้เฮียให้10คะแนนอ้าวเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหอย่าตกเอ้ยลาวามาแล้วใจเย็นใจเย็นด้านหลังลาวาตามมาอยู่เฮ้ยล่อนล่อนด้วยความเร็วสูงเฮ้ยชึบ ต้นไม้หนามโอ้โหกระบองเพชร สีแดงฉาน เอาละครับผม ร่อนด้วยความไวเอ้ยเรามาไกลเหมือนกันคราวนี้ โอ้โหรู้สึกว่าลาวาจะตามมาติดๆไม่ได้การแล้วครับไม่ได้การแล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเปิดโล่เปิดโล่ไว้ก่อนเอ้ยเพื่อความปลอดภัยเอาละครับเครื่องร่อนเครื่องร่อนช่วยชีวิตนะครับผม บินเข้าไปเลยเพื่อน บินเข้าไปเอ้ยไปชนอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหชนเต็มเสาเลยเมื่อกี้คราวนี้ข้าจะพาแกไปตีลังกาเยอะๆได้เลยสิ เอาเฮ้ยเฮ้ยบิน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 ได้เวลาบินโอ้ยเอาอะไรวะเนี่ยเพิ่งบินเองเครื่องร่อนพังซะละเอ้ยไม่เป็นไรได้อันใหม่ได้อันใหม่แล้วบินเลยครับโอ้โหตรงนี้โคตรอันตราย นี่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้นะไอ้ต้องใช้แล้วโอ้โหเกือบไปแล้ววะ คราวนี้นะครับผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง <laughs> มา โอ้เริ่มมาเจอน้ำด้วยครับ สดชื่นละไม่เอาขี้เกียจตัวเปียก บินล่อนดีกว่าโอ้โหแป๊บเดียวเครื่องพังโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นเกือบตายเกือบตายเอ้ยด้านหน้ามีแม่เหล็กด้านหน้ามีแม่เหล็กเก็บแม่เหล็กอ้าวเก็บไม่ถึงโอ้ยเสียดายเสียดายเอ้ยจะถึงแล้วครับโอ้โหด้านหน้านี่มีโล่ เราต้องเก็บให้ได้ ลาวากำลังตามมาติดติด เอ้ยรอดแล้วไอ้โอ้โหเรียบร้อย โดนเผาเกรียบฉึกฉึกอ้าวแล้วมาเก็บอะไรได้ตอนนี้ <laughs> โอเคครับตอนนี้ผมก็จะมาเปิดไข่3ชั่วโมงมาเปิดกันเลยเอาละครับได้ตังค์เยอะแน่นอนเฮ้ยชึบปิงโอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ยด้านขวาไหนขอดูหน่อยสิหันมาหน่อย โอ้โห คราวนี้มีกระดูกมาเสียบจมูกซะด้วย <laughs> โอเคครับได้เวลาการเปิดไข่6ชั่วโมงกันด้วยมาคราวนี้แหละได้ของเทพแน่นอนปิงเอาละครับฟักไข่ด้วยความเร็วสูงโอ้โหเฮ้ยนี่มันเสื้อผ้าของ Witch Doctor นี่ว่าไหนขอดูหน่อยสิเสื้อผ้านะครับWitch Doctor โอ้โหแกดูเหมือนชนเผ่ามากเลยเพื่อนโอเคได้เวลาการสุ่มเสื้อผ้ากันอีกแล้วขอเป็นเสื้อผ้าระดับสีส้มแล้วกันนะเพราะว่าเป็นระดับที่หายากที่สุดประมาณนี่เลยนี่หมุนเบา <laughs> จะได้หรือเปล่าเฮ้ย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 มีสิทธิ์มีสิทธิ์โอ้โหได้200 บาท ได้คืนทุนเฮ้ยชึบนี่โอ้โหคราวนี้หมุนเร็วไปหน่อยแหม่รู้สึกว่ามันจะไม่ได้แน่เลยวะ <laughs> เฮ้ยขอโอ้ย400เฮ้ยอะไรอีกแล้วเครื่องบินอันใหม่ <laughs> The Warship สวมใส่ทันทีนี่เลยโอ้โหลายเสือซะด้วยตกมาอีกแล้ว คราวนี้ถือกระทามาด้วยนะ <laughs> แกเป็นจอมเวทหรือไงวะ โอ้โหบินโคตรเร็วมาไม่ใช่สิพุ่งโคตรไปโอ้ยโอ้ยกระแทกกระแทก เอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น โอเคครับโอ้โหล่อนล่อนล่อนลงไป นั่นแหละครับผมโอ้โหบินได้ท่าสวย10 คะแนนเต็มเอาละครับลงด้านล่าง มาโอ้โหทำไมไอ้บินก่อนบินไอ้โอ้โหบินตามไปไอ้โอ้โหใจเย็นใจเย็นลาวามาแล้วลาวาไล่ตูดลาวาไล่ตูดมาแล้วเราต้องรีบหนีให้ไวที่สุดโอเคลบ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 กระบองเพชรลบกระบองเพชรเฮ้ยชึบ ได้แล้วครับอุ้ยอุ้ยเครื่องร่อนเครื่องร่อนอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราต้องไปเอาให้ได้ ไหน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 อยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้โหทำไมลาวามันตามติด ขนาดนี้ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วรีบๆไปเถอะรีบๆไปเถอะลาวามันไม่รอใครไอ้โอ้โหตายแน่นอนตายแน่โอ้โหเกือบไปลาวาเมื่อกี้อยู่ตรงพื้นอยู่ตรงข้างล่างเราเลย โอ้โหหนีรอดแล้วครับเครื่องร่อน เครื่องร่อนพอดีอีกโอเค <laughs> คราวนี้ถึงพื้นโดยสวัสดิภาพแน่นอน มาโอ้โหบินสูงมาก ด้านล่างนี่เป็นพื้นลาวาที่อันตรายและแล้ว <laughs> หมดฤทธิ์แล้วครับเอาเฮ้ยลาวา มันลามาถึงตรงนี้แล้วโอ้โห จะรอดหรือไม่เราไม่น่ารอดเรียบร้อย ลวกเลยครับไฟไหม้ โอเคครับแหมเกมนี้ก็เป็นเกมที่เรียกได้ว่าสนุกสนานมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองและใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ